องคมนตรีรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุข ตรวจเยี่ยมพื้นที่จังหวัดลพบุรี ตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ค่ะ พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี รองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยพลอากาศเอกสุบินชิวปีชา กรรมการคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุข และคณะนะคะลงพื้นที่จังหวัดลพบุรี โดยในช่วงเช้าค่ะคณะได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลพัฒนานิคม เพื่อตรวจเยี่ยมตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุข พร้อมทั้งพูดคุยและให้กำลังใจกับทีมแพทย์และพยาบาล ในฐานะโรงพยาบาลแม่ข่าย ที่ดูแลศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต 11 จังหวัดลพบุรี จากนั้นได้เดินทางไปยังศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต 11 เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเซฟทุกดวงใจไทยของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนครั้งที่ 7 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ และเป็นประธานในพิธีพระราชทานกระเช้าสิ่งของพระราชทาน และเสื้อพระราชทานเซฟทุกดวงใจ และรับฟังผลการดำเนินงานนะคะของโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ อีกทั้งยังได้ไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลชัยบาดาล เรือนจำอำเภอชัยบาดาล เรือนจำกลางลพบุรี และโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช โรงพยาบาลพัฒนานิคม เพื่อติดตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ พร้อมทั้งได้พูดคุยให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ